เฮงนั่งลง
อ่ะอ่ะคุณ
เอาเบิ่งมึงมึงเป็นแม่มึงก็เป็นนางเอกมึงก็เป็นพระเอกโลด
หยอกผู้นั่น เอออ่ะ เอออ่ะอ่ะเออลูกนางกี้เฮงเฮ
เอาลูกนางกี้วางสินั่งลง เฮง
ง เฮงเฮงลูกนางกี้อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
คนหู นั่งลงนั่งลงเออเออพอละพอละพอละเออเออเออพอละพอละพอละ
เฮงสายมู เฮงมา นั่งลงนั่งลง
เอานั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงลูก
นั่งลง
นั่งนั่งลูกนั่ง นั่ง เฮงเฮงลูกนั่งดื้อนั่งกี้ เอาลูกนั่งนั่งนั่ง นั่งข้างแม่หยุนน่ะนั่งข้างแม่หยุนซะ
นั่งลงล่ะเฮงมาพี่มานั่งลง
เอา เอา
ตอน เอาเงี้ยหามัน เฮงสายมูนั่งลง
อืม เอาเอา เอาเอาเอา เอาพอละพอละนั่งลูกนั่ง นั่ง นั่งจะเออน่ะโอ้
นั่งลงเออ
ยเออแต่มันเว้าง่าย อืม
บ้า ไปตัดตัดนี่กัน
อืม เออ แม่หยุน ปลอบใจเฮงๆนะ อืม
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 กัดเขาหูขาดเจ้าของก็คือ
อืม กัดเขาหูขาด
มันแห้งแล้วเจ้าของก็คือบ่เป็นบาดเป็นแผล
คัน
เป็นอยู่ขามัน
เป็นอยู่
ฮะ เป็นอยู่ขามันอยู่
อืม
ออกไปกัดอยู่ข้างนอก
อืม
แม่น
อืม เอาแห้งๆ
แห้งเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งประตูผมแม่แห้งแห้ง
อืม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  อืม
ปิดว่าจา อืมอืม
อืม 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 หยอกไปหยุนเออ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 
อืมอืม
เออ เออเออพูด อ่า
อืม
อ่า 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 อืม อืม
แห้ง
พูด
นั่งลงนั่งลง
มันก็นั่งแล้ว <laughs>
คุณแม่เบิ้งเบิ้งกล้องคุณเบิ้งกล้องเบิ้งกล้องน้ำประตูคุณ
อืม อืมอืมอืม
เฮง นั่งลง
นั่งลูกนั่งนั่ง เออเออ
อ่า เฮงลูกนั่งกี่เนี่ย
เออ อืมเออ
เบิ้งเบิ้งเลยแม่เบิ้งเอ๊ะ
เออ
ตาเรามาเลยเด้ ไปนั่งนั่นละ
เพิ่นนี่พันพันมักยืนเนาะ
นะ
มักยืนแต่นางกี้นี่
อ่า นอน <laughs> มันหนัก
อืม นอน
ไป